สรุปผลการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สาย ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงราย 5 ปี ในห้วงเดือนตุลาคม 2565 ในด้านการสร้างจิตสำนึกและความรักในสถาบันหลักของชาติ เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ได้ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และได้จัดพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สาย และเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ยังได้ร่วมจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สาย และเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ยังได้เข้าร่วมพิธีทอดผ้าป่า สมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ณ วัดมงคลธรรมกายาราม ตำบลโป่งงาม และเมื่อวันที่ 10 และ 18 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันพระ ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สายยังได้เข้าวัดทำบุญ และฟังเทศน์บทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมบารมีในอุภิณมัตถจริกถาเฉลิมพระธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพื้นที่ตำบลแม่สายและพื้นที่ตำบลโป่งผา เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ภาคส่วนต่างๆ ยังได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ณ วัดปางห้า ตำบลเกาะช้าง และเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ยังได้เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2565 ณ วัดพระธาตุดอยวาว อำเภอแม่สาย สำหรับการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สาย ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงราย 5 ปีนั้น ในประเด็นการพัฒนาที่ 1 การสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดยดำรงฐานวัฒนธรรมล้านนา เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน และหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งผู้ประกอบการรถสองแถวรับส่งนักท่องเที่ยว ได้ร่วมประชุมกันเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยว และเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม วัดเวียงพาน และเทศบาลตำบลแม่สาย และประชาชนในพื้นที่ ได้จัดงานประเพณีท้องถิ่นประเพณีปอยต้นแปก ประจำปี 2565 ณ วัดเวียงพาน ตำบลเวียงพางคำ โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี และเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม เทศบาลตำบลแม่สาย พร้อมด้วยภาคส่วนต่างๆ ได้จัดพิธีงานบุญตักบาตรเทโว เนื่องในวันออกพรรษา ประจำปี 2565 ณ บริเวณวัดพระธาตุดอยวาว อำเภอแม่สาย และเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม อำเภอแม่สายยังได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน และภาคส่วนต่างๆ จัดพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน โดยในการจัดการดังกล่าว ยังมีการแถลงความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอแม่สาย และพื้นที่อุทยานแห่งชาติด้วย นอกจากนี้ในวันที่ 19 ตุลาคม คณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ยังได้มีการจัดประชุมครั้งที่ 1/2566 ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพื่อสรุปผลการดำเนินการ และวางแนวทางในการพัฒนาอุทยานร่วมกันในเรื่องต่างๆ ต่อไป สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ 2 การส่งเสริมการผลิตและพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับสินค้าการเกษตรภายใต้แนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน และเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม นายอำเภอแม่สายได้เป็นประธานมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ซึ่งผลิตจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ให้แก่ครัวเรือนที่ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ตามหลักโคกหนองนาโมเดลจำนวน 11 ครัวเรือน เพื่อนำไปปลูกรับประทานในการสร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป และระหว่างวันที่ 12 ถึง 22 ตุลาคม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังได้ร่วมกันจัดประชุมสัญจรทบทวนแนวทางการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ 3 การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้านการค้า การลงทุน การบริการ และโลจิสติกส์ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม เทศบาลตำบลแม่สาย และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมตัดเสาไฟฟ้าต้นสุดท้าย สู่แม่สายเมืองไม่มีสาย ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่สาย โดยมีนายภาสกร บุญญลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธี และมีภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ 4 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดำรงความสมบูรณ์และยั่งยืน
เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม อำเภอแม่สาย พร้อมด้วยหน่วยทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนในพื้นที่ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ตำบลแม่สายและตำบลเกาะช้าง
และเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอแม่สาย ยังได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลเวียงพังคำ ตำบลแม่สาย และตำบลเกาะช้าง ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดน้ำป่าไหลหลากล้นท่วมตลิ่งริมแม่น้ำสายและแม่น้ำรวก และได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง สำหรับประเด็นการพัฒนาที่ 5 การพัฒนาคุณภาพชีวิตและทรัพยากรมนุษย์และความมั่นคงเพื่อส่งเสริมสังคมสร้างสรรค์นั้น ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม กิ่งกาชาดอำเภอแม่สาย เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ธนาคารเลือดโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ได้ร่วมกันจัดหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สาย เนื่องในกิจกรรมการรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะเคลื่อนที่ประจำเดือนตุลาคม 2565 เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีส่วนประกอบของยาฆ่าแมลง นอกจากนี้ยังได้ออกพื้นที่ตรวจสอบและเฝ้าระวังสินค้ากาแฟยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งมีการจำหน่ายแพร่ระบาดในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน โดยเบื้องต้นพบว่ายังไม่มีการจำหน่ายสินค้าดังกล่าวในประเทศ และเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม กิ่งกาชาดอำเภอแม่สาย และสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สายได้ออกตรวจเยี่ยมครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลเวียงพางคำ และเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สาย ได้ออกปฏิบัติงานตรวจคลินิกเวชกรรมและสถานที่ผลิตอาหารในพื้นที่อำเภอแม่สาย ซึ่งผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม กศน. อำเภอแม่สายยังได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักศึกษาที่จบหลักสูตรในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีจำนวนรวมทั้งสิ้น 200 คน และในห้วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา อำเภอแม่สายได้ร่วมกับธนาคารออมสิน ธนาคาร ธ.ก.ส. และธนาคารกรุงไทย ให้บริการประชาชนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 โดยตลอดโครงการมีผู้มาลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น 10,130 คน สำหรับด้านความมั่นคงนั้น เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม อำเภอแม่สาย หน่วยทหาร หน่วยตำรวจ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาดอยตุงออกตรวจเยี่ยมและติดตามช่วยเหลืออาสาทำดี ตามโครงการอาสาทำดี ในพื้นที่ตำบลโป่งผาและตำบลเวียงพางคำ และในห้วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม กองบังคับการควบคุมที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 2 ได้สรุปผลการสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย รวมจำนวนทั้งสิ้น 10 ครั้ง เป็นจำนวน 14 ราย และได้มีการให้การช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดเหตุอุทกภัยรวมจำนวนทั้งสิ้น 4 ครั้ง และได้มีการจัดกำลังพลบริจาคโลหิตรวมทั้งสิ้น 4 ครั้ง และนอกจากนี้ยังได้มีการจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมต่างๆ อีกจำนวนทั้งสิ้น 7 ครั้ง
และเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม คณะทำงานตรวจสอบสถานที่ขออนุญาตจัดให้มีการเล่นพนันชนไก่ ได้ลงพื้นที่ตำบลแม่สายและตำบลโป่งงาม ซึ่งผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และในห้วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชรบ อปพร ยังได้ร่วมกันรักษาความปลอดภัยในชุมชน โดยมีการตั้งด่านชุมชนทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืน ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้ง 87 หมู่บ้าน สำหรับภารกิจของนายอำเภอแม่สาย เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม นายอำเภอแม่สายได้ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ร่วมทำบุญถวายแท่นแก้วจ้องคำ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระสีวลีศรีชัยโชค ไว้ที่หน้าพระธาตุกองมูคำ วัดป่าเหมือดรุ่งเจริญ หมู่ที่ 5 ตำบลเวียงพางคำ และเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม นายอำเภอแม่สายยังได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่ จัดทำบุญทอดกฐินสามัคคีอำเภอแม่สายประจำปี 2565 เพื่อสมทบทุนการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและก่อสร้างซุ้มประตู ซึ่งได้ทอดถวาย ณ วัดสันหลวง หมู่ที่ 4 ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย และเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม นายอำเภอแม่สาย พร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สาย ยังได้เข้าร่วมพิธีทอดกฐิน ณ วัดพระธาตุดอยตุง โดยมีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุง เป็นประธาน จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ